โอ้ย อะไรเนี่ย แว้แว้ แว้แว้ ทำอะไร ฮะ ฮะ โอ้ย ยุย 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 แว้แว้ นม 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 แว้
บ่ บ่ไปบ่
อะไรเนี่ย ฮะ อะไร อะไร
อุ๊ย เราว่านอนให้นับจับนมเสย
อ้วน พลิกน้องไปทางโน้นดิอ้วน พลิกไปทางโน้น
ไป
พลิกน้องไป พลิกน้องไป เออ พลิกน้องไป
เฮ้ย อย่าแลบลิ้น อย่าแลบลิ้น อย่าแลบลิ้น
พลิกน้อง พลิกน้องไปอีก เอาไอ้น้องไป เออ เออ น้องไปอีก เออ นั่นแหละ
โอ้ย หนักเลย
เอาน้องเป็นออโต้ นี่ กัดเลย กัดเดีย กัด กัด กัดเดีย
ไปแหละ